อันหนึงก็คือเขาเหลือสองประเด็นสำคัญ
อืม
ซึ่งไทยเสนอไปแต่กัมพูชายังไม่ตอบรับ
รอการตอบ
ใช่ก็คือความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดอ่ะผมก็แบบเอ๊ะทำไมไม่ตอบรับเป็นผมผมก็ต้องตอบสิอ่ะไม่เป็นไรไม่ตอบก็ก็ก็ดี
ค่ะ มันเป็นเวย์เขาหรือเปล่า
ก็มันมันเอาก็เป็นเวเขานะฮะก็มีผู้สังเกตการณ์คนก็จะได้เห็นว่าตกอ้าวแล้วทำไมแกไม่ตอบรับล่ะจริงๆเรื่องนี้ก็ควรทำให้จบสินะครับกับอีกอันหนึ่งคือความร่วมมือกันในการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะการหลอกลวงออนไลน์อ้าวเขาไม่ตอบรับอีก
อืม อืม อ่า ซึ่งอันเนี้ย แต่ถ้าอีกหน่อยอ่ะ เราก็ต้องระวังในการ ถ้ามันอย่างนี้ปุ๊บ ผิดไม่ได้แล้วนะ
อืม
Fake News ต้องระวังแล้วนะ ทั้งสองฝ่ายนะ
ครับผม อ่าแต่ว่าการที่เขาไม่ตอบรับการที่เขายังไม่ตอบรับทั้งสองเรื่องนี้ต่อหน้าผู้สังเกตการณ์แล้วมันมีข่าวออกมาให้คนทั่วโลกฟังให้เห็นแล้วก็จีนกับอเมริกาก็นั่งอยู่ตรงนั้นในฐานะผู้สังเกตการณ์ซึ่งคำว่าสังเกตการณ์แปลว่าห้ามพูดนะฮะ
ดูอย่างเดียว
ห้ามพูดไม่มีความคิดเห็นนะห้ามแทรกแซง observe คือ
Observer
observe นั่งอยู่เงียบๆแต่อย่างน้อยก็ได้เห็นนะครับว่าอ้าวเอ๊ะที่ไทยเสนอก็ดีนี่ว่าทำไมคุณไม่ตอบรับล่ะอ้าวเขาเก็บไว้ในใจทดไว้ทดไว้
อืม อืม อืม
นะครับหลังจากนี้ในสองสัปดาห์จะต้องมีการประชุม อาร์ บี ซี และก็จะในอีกหนึ่งเดือนจะต้อง จี บี ซี อีกครั้ง
Green Morning Show.